วันนี้ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร คุณหญิงลักษณาจันทร เลาหพันธ์ รองประธานบริหารอาวุโส สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 โอกาสนี้รองประธานบริหารอาวุโสสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ นำคณะผู้บริหารและบุคลากรของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบัน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติงาน จากนั้นที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ รองประธานบริหารอาวุโสสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ นำคณะผู้บริหารและบุคลากรสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระรูป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจริญพระชนมายุ 66 พรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ที่ปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการ สร้างคุณประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง โดยทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้น นับเป็นเวลากว่า 3 ทศวรรษ ที่ทรงมุ่งมั่นวางรากฐานการดำเนินงานวิจัยในด้านต่างๆ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการศึกษาการค้นคว้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานระดับสากล นำไปสู่การวินิจฉัย การป้องกัน และรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการนำความก้าวหน้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชน ด้วยพระประสบการณ์และพระปรีชาสามารถ โดยมีพระวิริยะอุตสาหะ ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประเทศชาติ ทั้งการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย วิทยาศาสตร์สุขภาพ การแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดจนการสนับสนุนงานทางวิชาการ สร้างความร่วมมือกับนานาประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ โดยทรงมุ่งมั่นที่จะนำความก้าวหน้าทางวิทยาการสมัยใหม่ มาผลิตบุคลากรของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ขยายผลไปสู่การพัฒนาประเทศ สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทย ให้ทัดเทียมนานาประเทศได้อย่างยั่งยืนสืบไป ทั้งนี้เปิดให้คณะบุคคลและหน่วยงานภาครัฐเอกชนร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารวิจัยเคมี สถาบันจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา